นี่เด้อจ้าป่าหลังบ้านจีเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะประมาณนี้จ้ะ แต่วันนี้เราไปช้าๆแล้วจ้ะเนาะ ไปช้าๆกันจ้ะพี่น้อง ไปเร็วก็หอบจ้ะ หาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าเห็ดดินตรงนี้ก็หลายได้ สภาพป่า ข้างล่างนี่ก็มีเห็ด หลายชนิดอยู่จ้ะ เห็นบ่เห็ดดินนี่มีทุกหม่องเลยค่ะนี่ เห็ดดิน ไปหาขึ้นเทิงจ้ะพี่น้อง ไปซ้ำรอยเดิมแล้วจ้ะ เนี่ยเขา จะตีมากจะประมาณนี้เนาะ เขาต้องเดินดีๆจ้ะ อุ๊บ เห็ดผึ้งหวานตายจ้ะ ที่เจอเห็ดผึ้งหวานหลายดอกอยู่จ้ะ แต่มันเฒ่าไหม อันนี้เรากลับมาเบิง โซนเก่าเราจ้ะ ดอกยังเล็กอยู่ ไปต่อจ้ะ จ้ะ เจอแล้ว อือหือ บานแฉ่งเลยจ้ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้ว นี่ค่ะ ที่ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อจ้ะ เนาะหากเกิดว่าคลิป มันบ่ได้ยาวทันใจบ่ได้ยาวแบบ อะไรนะ บ่ได้ยาวแบบว่าสมใจพี่น้องนะคะอยากเบิ่งจังซี่เนาะ ว่าติเข้าป่าคนเดียวจ้ะ ข้างหน้าเฮาก็มีจ้ะพี่น้อง จ้ะ เฮ้ยอันนี้แห้งแล้ว ว่าติเข้าป่าคนเดียวเนาะ เฮาก็สิแบบว่า เอาเท่าที่เฮาเอาไว้นี่แหละจ้ะ ข้างหน้าเฮาอีกจ้ะ ป๊าด น้องขี้อิหยังนี่ค่ะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกเด้อ นะคะ มันบอกล่ะ ขี้อิหยังบ่จับบักง่ายหนึ่ง คนบักง่ายหนึ่งจ้ะ เขาปลาคนเดียวกับเสียวจังสิล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย บอกก่อนแล้วเฮ็ดงานแม่จ้ะ เนี่ยเนี่ย นี่ค่ะ บางคลิปก็เว้าดูเนาะจ้ะเนาะ เว้าแบบว่าคมเจ้าของจ้ะ ไงเราจะเฮ็ด ขานางงามงามจ้ะ จะนั่งกับเปาะคัก คอยดึงเอาจ้ะ ขาก็บ่อยากมานำพี่น้อง อันนี้จะเก็บไปฝากญาติพ่อใหญ่เด้อจ้ะ พอมื้ออื่นติสิไปหา หาเพิ่นแม่จ้ะ เฮามีของไปฝากเฮาก็มีเห็ดเด้อจ้ะไปฝากเพิ่น เห็ดหลายอยู่ค่ะพี่น้องพุ่นนะข้างในพุ่นนะ เนาะ แต่ว่ากล้องตัวนี้มันบ่อันปานใดค่ะ มันบ่คือโทรศัพท์เนาะมันซูมบ่ค่อยได้ไกลจ้ะ นี่ค่ะ เยอะอยู่นะ ขนาดต้นเดือนสิงหาแล้วนี่ค่ะ ก็เยอะอยู่นะ เดือนกันยาจะซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเริ่มต้นแล้วนี่จ้ะที่ว่าเฮ็ดปีนี้จะหลายกว่าปีที่แล้วอีกได้นี่ ถ้ามันฝนตกมาอีกจ้ะนี่ เหมือนตีแหงเทิงอีกจ้ะ รอดูนำกันเด้อจ้ะปีนี้ ว่ามันจะหลายคือจังปีที่แล้วบ่จ้ะ แค่หลังบ้านตีเด้อเดี๋ยวจ้ะ แค่หลังบ้านเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นี่ จ้ะไป ไปต่อจ้ะ โอ้บ่แม่นอันนี้เป็นเห็ดอันนี้จ้ะบ่เอาเนาะ เห็ดสาหร่ายนะคะบ่เอาค่ะ จะขึ้นมาจุดนี้ที่จะมาเบิ่งเห็ดปีกนกให้พี่พ่อนำค่ะ ว่าเห็ดปีกนกมันออกนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้บ่ทันเห็นจ้ะ อุ้ยติดเจอติดเจอพี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะ เฒ่าไปบ่ นี่ เฒ่าจ้ะเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหวาน จ้ะ เห็ดปีกนกยังไม่ออกค่ะป่านี้ นี่จ้ะ เจอพอแล้วจุดที่เคยเก็บปีที่แล้วแล้วจ้ะเนาะ หันให้เบิ่งก่อนจ้ะ ความสั้นความสูง เจอแล้ว สูงคักสั้นคักจ้ะ ต้องหายใจเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องกั้นหายใจไว้ล่ะ เฮ้ย มาหายใจเก็บกับตายพอดีละติเอ้ย แค่ซ้ำนี่ก็หอบแล้ว หากันหายใจจะบ่ค่ะ ซักกระแดแดเลยบ่ค่ะ ความสูงของเสาบ้านเอ้ย เขาหลังบ้านตีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มากก็สิแห้งตายหมดล่ะ เฮ็ดก็ได้เนาะ ดอกน้อยก็หลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ใครอยากมาลองปีนเขาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ สูงอีหลีเด้อจ้ะ เนี่ยจุดหนึ่งจ้ะ ค่อยย่างพี่น้อง ย่างไว้นี่ บ่รับประกันจ้ะ แห้งแห้ง อื้อหือ ไม่ยังดอกจ้ะตีย่างเร็วตีกระเมื่อยเนาะ สิค่อยย่างเอาเนี่ยจ้ะ กลับไปเราไปใส่บลูเบอร์รี่ต่อได้นี่ จะเจอเห็ดผึ้งหวานข้างหน้าเฮาจ้ะ เนี่ยเนี่ยนะ เห็ดผึ้งหวานบานตีกำลังออกคือกันจ้ะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ได้อยู่เนาะ แห้งคักดินก็ได้เห็ดมันปูดอกเดียว เขาแห้งแห้ง จะสิย่างลงแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นไม่ต่อขึ้นไปต่อไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กับซ้ำนั่นแหละเด้อจ้าเด้อ อือหือ อือหือ จ้ะ จ้ะ เห็ดกรอบกรอบ อุ้ยเห็ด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  อยู่ในหญ้าจ้ะพี่น้อง นี่ละแนวเก็บยากค่ะ โอ้ย พี่เห็นปะ เก็บยากเห็นยากได้สิบอกให้ เห็ด เก็บบ่ดีเห็ดหมดหมดจ้ะ เดี๋ยวมาได้ปกอยแล้วไปเฮ็ดงานนะคะ ที่ไปป่าที่ว่าไปกับ ไปเจอกันหลายๆนะเนาะ ที่เออน้าไปนั่นนะจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงหันนะให้ไปเบิ่งว่ามันเป็นจังใดเนาะ แต่ถ้าไปคนเดียวบ่กล้าไปจ้ะ เขาล้างบ้านของโอเคอยู่ แบบว่าย่างเล่นๆหัวๆไปจ้ะ อือหือ อือจ้ะ เหยียบเหยียบ อือหือ เห็ดมันอยู่มักออกในหญ้าเนาะค่ะ เนี่ยเต็มอยู่เนาะ เห็ดออกในหญ้าจ้ะ มันมีความชุ่มชื่นมากกว่าเนาะ เห็ดมันก็ได้ใหญ่เร็วจ้ะ หือ ป้าเห็ดออกได้หญ้า จ้ะ เห็ดหมวกส้มดอกหนึ่ง เกาลักดอกหนึ่งสองดอกสามดอกจ้ะ พอดอกบานแล้วเนาะ แต่แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง เหมือนเห็ด จ้ะ อันนี้เท่าแล้วมาเอาจ้ะ เดี๋ยวเห็ดมันปูขาลงกลุ่มหนึ่ง อุ๊ยบ่เห็นบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ตกเฟรมจ้ะ โอเค นี่จ้ะ ตึกสิยางลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตกเฟรมขอโทษขออภัยได้หลายจ้ะ จ้ะลงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะทางลงกันประมาณนี้จ้ะ ตอนที่เฮ็ดเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งว่าซั่นนะ เห็ดผึ้งหวานหลายดอกอยู่จ้ะแต่ว่าแห้งเฒ่าเนาะ เดี๋ยวค่ะเข้าล่างบานตี ก็จะสูงสั้นแบบนี้เลยจ้ะ จะเข้าไปเอาถุง ที่เขาวางไว้ข้างหน้าจ้ะ เห็นบ่คะ อันตรายเด้อจ้า อุ๊บ คลิปสั้นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ ด้วยความที่อยาก เฮ็ดคลิปเนาะ อยากหาเงินอยากหาสร้างรายได้ เขาสูงขนาดไหนก็ไม่แพ้จ้ะ ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา บ่ยามตียางตีกระยางเอาขา ขาหนึ่งลงก่อนจ้ะ ตอนนั้นตีตก อุ้ยเห็นมาลื่นลื่นลื่น เห็นมานี่ค่ะตีได้มากแล้วจ้ะ เกือบเต็มแล้ว ที่จริงมันหลายอยู่แต่มันดอกน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าตีก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกดอกเนาะ จ้าพี่น้องค่ะตอนนี้เนาะตีกะพาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะ ตีขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะค่ะจน เดี๋ยวลงมาหอดข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบไปแค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย